ครับนี่คือบรรยากาศของอ่า ตลาดนัดนะครับ หลังหน้าสถานีชะอวดนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับจะถ่ายบรรยากาศ เก็บไว้ ลงใน YouTube นะครับ สั้นๆนะครับ เดี๋ยวไปใกล้แม่ค้าเดี๋ยวเขาด่า ครับก็จะถ่ายสักแป๊บนึง อ่าถ่ายช่วงที่กำลัง เปิดนะครับ คนไม่แน่นมาก ครับน่าจะได้อยู่ ครับช่วงนี้กำลังเอาของลงนะครับ พอ เดินถ่ายได้ เดี๋ยวอีกหน่อยก็ คนจะเยอะถ่ายไม่ได้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ